สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เอ่อรถพรวนดินนะครับผม อของ Magnum นะครับ มาชมกันได้เลยครับ ตัวแรกครับผม รถพรวนดินครับ ชมรอบๆครับ มีหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสาดดินนะครับ รถโรตารี่ปั่นก็มีนะครับ ดูไปเรื่อยครับ มีหลายรุ่นครับ นี่ครับโรตารี่ปั่นนะครับ ทั้งปั่นทั้งสาดได้นะครับรุ่นนี้ ครบเครื่องครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ